ผ้าลงมานะคะ ถอดรองเท้าเลยลูก โอเค ใส่ผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำยาซักผ้ากันก่อน แลกเหรียญก่อนนะ ช่องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม กับผงซักผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ เราลืมซักนะคะ วันอาทิตย์แล้วเพิ่งนึกออกเราก็เลย จะต้องมาซักที่ร้าน เพราะว่ามีที่อบผ้าด้วย ไม่ต้องไปตาก ซักเสร็จก็แห้งเลย ใส่เลย เลือกอุณหภูมิก่อนนะคะ อ่ะ อุ่น อันนี้เขาก็บอกว่า หกสิบบาท เราจะจ่ายผ่านเหรียญก็ได้นะคะ มี Wallet ก็ได้ True Money ก็ได้ วันนี้เราจะจ่ายผ่าน True Money อ่า มันก็จะขึ้นมาเลยนะคะ อืม น้ำเย็นก็ได้ อุ่นก็ได้ หกสิบบาท เรียบร้อย กดปุ่มสตาร์ทเลยนะคะ โอเค เนี่ยไง เครื่องทำงานแล้วนะคะ มันบอกให้เรารอ ยี่สิบหก นาที เราก็จะมานั่งรอขนม รอไปนะคะ อีก ยี่สิบหก นาที เดี๋ยวมาเจอกัน บ๊ายบาย รอระหว่างรอ มีเคฟด้วยนะ อืม อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ <laughs> เราจะเอามาอบแห้งนะคะ อ่ะ ตู้ไหนว่างดูสิ บน ตู้อบจะมีขนาดเดียวนะคะ จะเป็นขนาดใหญ่ โยนเข้าไปเลย โอเค ปิด เราก็จะจ่ายผ่าน True Wallet เหมือนเดิมนะคะ สแกนได้เลย สี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้ว เด็กๆก็เริ่มงอแงแล้วนะคะ ลูกเริ่มงอแงแล้วนะคะ เอาโอเค ปั่นแล้ว รอประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงไป เสร็จแล้วนะคะ แห้งไหม แห้งสนิท มันกองกัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปถอดออก เราไม่ได้ถอดปลอกออก
ร้อนร้อนนิดนึงอ่ะ อุ่นนะ แต่มันอุ่นมากเลยอ่ะ
เรียบร้อย เอาขึ้นรถ จบการซักผ้าเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
ถ่ายอีก
หอมมากเลยเหรอคะ
เอามาเลย
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย